ทุกคนครับสำหรับผลลัพธ์ในคลิปนี้ตั้งข้อสังเกตที่ checkbox ตรงนี้ครับ ถ้าผมไม่เลือกครับ ผมคลิกไปที่ Q1 Q2 Q3 Q4 ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมกลับไปที่ main menu และผมติ๊กเลือกนี่ Show Conditional Formatting ทุกคนอย่ากระพริบตา 1 2 3 คลิกไปที่ Q1 คลิกไปที่ Q2 Q3 Q4 เช่นเดียวกันถ้าผมกลับไปที่ main menu ปั๊บ ยกเลิกตรงนี้ติ๊กออกไป แล้วผมคลิกไปที่ Q1 Q2 Q3 Q4 นี่คือผลลัพธ์ที่ทุกคนจะได้รับในคลิปนี้ ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ สเต็ปแรกคลิกไปที่ไฟล์ Save As เลือกตรงนี้เป็น Excel Macro Enable Workbook คลิกปุ่ม Save สเต็ปที่ 2 คลิกไปที่ Developer Record Macro Macro 1 This Workbook คลิกปุ่มโอเค ทดสอบที่ช่อง B2 Control Shift ลูกศรลง แล้วไปที่ Home Conditional Formatting ขอเลือกเป็น Color Scale อันแรกตรงนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้น Developer Stop Recording ทุกคนครับ ต่อไปครับผมต้องการควบคุมคำสั่งให้เขามีผลเฉพาะ Q1 Q2 Q3 Q4 ซึ่งจะไม่มีผลในชีตแรกซ้ายมือสุด main menu นะครับ เพราะนั้นวิธีการก็คือผมไปที่ Visual Basic เลยก็ได้ครับ แล้วตั้งข้อสังเกตที่ This Workbook ดับเบิลคลิกเข้าไป ผมคลิกเลือกตรงนี้เป็นคำว่า Workbook แล้วเลือกตรงนี้เป็นคำว่า Sheet Activate นั่นคือหมายถึงตอนที่ผมไปเลือกชีต Q1 Q2 Q3 Q4 นะครับ ปั๊บ หลังจากนั้นตรงนี้ผมเลือกแล้วก็ delete ไปก็ได้ครับ ทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ตัวแปรที่เขาให้มาด้วยครับ เอาละพอผมจะเริ่มเขียนโปรแกรมแล้วจะเขียนยังไงครับ แสดงว่าผมต้องไปที่ชีต main menu ก่อนใช่ไหมครับ แล้วไปที่ Developer Insert ผมตั้งข้อสังเกตที่ตรงนี้ทุกคนครับ Active X Control คลิกเลือก Checkbox ครับ ผมขอวาดลงไปแถวๆนี้แล้วกันครับ เพื่อทดสอบทุกคน หลังจากนั้นถ้าผมอยากเปลี่ยนข้อความก็ไปที่ Property ใช่ไหมครับ แล้วอยู่ที่ไหนครับ Caption นี่ครับ Show Conditional Formatting ใช่ไหมครับ เอาละหลังจากนั้นผมตั้งข้อสังเกตชื่อของเขา checkbox 1ที่อยู่ในชีตแรกซ้ายมือสุด หลังจากนั้นเราก็นำไปกำหนดเป็นเงื่อนไขได้แล้วทุกคน คลิก Visual Basic แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยครับว่า if อะไรครับทุกคนครับ sheet นี่ต้องอ้างอิงเป็นชีตครับทุกคนครับชีตหมายเลข 1 ซ้ายมือสุดนะครับ อย่าลืมครับ dot อะไรครับ ชื่อ object นั่นคือ checkbox 1 dot value เท่ากับอะไรทุกคน true then แล้วก็ใส่โครงของเขาเสร็จเรียบร้อย help ใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรครับ end if หลังจากนั้นเราต้องการอะไรทุกคนครับ เราต้องการ call ไปที่ไหนครับ call ไปที่ module 1ใช่ไหมครับ dot อะไรครับ macro 1 แล้วถ้าเกิดว่าเป็น false เราต้องการอะไรครับ range a1 dot select เอาละผมก็ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกตแบบนี้แล้วกันครับ ผมได้จุดสตาร์ทของชีวิตแล้ว ต่อไปตั้งข้อสังเกตในชีต1ซ้ายมือสุด main menu เราไม่ต้องการ conditional formatting ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นผมใช้ตัวแปรนี้ได้เลยทุกคนครับ ผมเลือก Ctrl C และผมก็คลิกลงไปตรงนี้ Enter และผมก็เคาะแท็บเข้าไป เขียน if อีกทีหนึ่งแล้วก็วาง Ctrl V dot index ใช้ index ได้ทุกคนครับ เท่ากับ 1 แสดงว่าถ้าเกิดว่า index ของเราเท่ากับ1เนี่ยเราต้องการอะไรทุกคนครับ หรือผมจะปรับเงื่อนไขอย่างนี้ก็ได้ทุกคนครับ ไม่เท่ากับ 1 จริงไหมครับ แล้วก็ then อะไรครับ then ให้เขา call ไปที่นี่ก็จบข่าวครับทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ end if เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นลองไปทดสอบใช้งานดูครับ ผมคลิกออกไปที่ว่างๆ ยกเลิก Design Mode และผมยังไม่เลือกตรงนี้แล้วกันทุกคนครับ ผมคลิกไปที่ Q1 Q2 Q3 Q4 Q1 แต่ Q1 มันยังมีร่องรอยที่เราบันทึกไว้ใช่ไหมครับ แสดงว่าผมต้องกลับไปที่ Visual Basic แล้วก็ใช้คำสั่งเข้ามาช่วยก็คืออะไรครับ Cell dot อะไรครับ dot format condition dot delete นั่นก็คือหมายถึงถ้าเกิดว่ามี conditional formatting ค้างอยู่ ลบออกไปก่อนก็ได้ทุกคนครับ นั่นคือประเด็น แล้วหลังจากนั้นลองไปดูอีกครั้งครับ main menu คลิกไปที่ Q1 เห็นไหมครับ เรียบร้อย Q2 Q3 Q4 แล้วไปที่ main menu อีกครั้ง ผมติ๊กเลือก show conditional formatting นี่คือเลือกแล้วใช่ไหมครับ ผมคลิกไปที่ Q1 นั่นแหละครับทุกคนครับ ผลลัพธ์เรียบร้อย เขา call ไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม